วิดีโอนี้มีชื่อว่า สีหมอกและนำโชคตีกัน ตีกันนัวเลย อย่ากัดหาง บ่มัก นำโชคบ่มัก สีหมอกบอก อุ้ย หางมันสั่นดี เฮากะสั่นคือกัน กัดคอมันดีกว่า คันแข้วมัน ซังมันมาโดนแล้ว อย่าเด้อ บักสีหมอก อย่านะ มาแหม เออ มา ตีแล้ว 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 อันนี้ขอบังกล้องก่อน กันซีน ตีต่อบ่ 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 มาแหม มาอีกรอบแหม บ่ กูซังมึง ขี้คร้านคุยนำแล้ว ไปดีกว่า มาอีกรอบ มาอีกรอบ อย่าปอด หนีไปไส หนีไปไส เอ้า หนีกล้องแล้ว ไป หลังฉากแล้ว ย่าง ย่าง ไปไส ไปไส แม่เฮ็ดอิหยัง ถ่ายวิดีโอโตอยู่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตีกันหลังฉากอีกแล้ว บ่ยอมออกมาให้ถ่ายเลย เห็นแต่หางสีหมอก โอ้ ตีกันบ่เซาเลย